หลังจากที่ศาลออกหมายจับผู้ต้องหา 3 คนในคดีหวยทิพย์หนึ่งในนั้นก็คือมีแอนนาพิธีกรรายการบันเทิงนะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเขาอยู่ต่างประเทศ และมีกำหนดกลับประเทศไทยในวันนี้ก็คือวันที่ 6 มิถุนายน ล่าสุดนะคะมีรายงานว่าแอนนาได้เดินทางมาถึงประเทศไทยแล้วนะคะ เมื่อเวลาประมาณ 5:55 น.ด้วยเพจ Facebook ของสรยุทธสุทัศนจินดากรรมกรข่าวนะคะ ได้เผยคลิปนาทีแอนนาอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองมารับตัวทันทีพร้อมกับหมายจับนะคะ คาดว่าจะนำตัวแอนนามาต่อที่มาสอบสวนที่สน.ทองหล่อนะคะ เพื่อรับทราบข้อกล่าวหา คือร่วมกันฉ้อโกงประชาชน ร่วมกันเล่นการพนันสลากกินรวบพนันเอาทรัพย์สินกันโดยไม่ได้รับอนุญาต โดยเป็นเจ้ามือรับกินรับใช้และร่วมกันโดยทุจริตหรือหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชนนะคะ เราก็มารอดูว่าหลังจากนี้นะคะ ตัวของแอนนาก็จะมีอะไรเคลื่อนไหวบ้าง แล้วก็รายละเอียดของข่าวนี้จะเป็นยังไงนะคะ ถ้ามีอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ทุกๆคนได้รู้กันนะคะ